ค่ะวันนี้นะคะวีได้มีโอกาสมาร่วมงาน Tatler Best of Asia นะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อกี้เพิ่งไปร้องเพลงมาสองเพลงนี่แวะลงมาคุยกับพวกพี่เดี๋ยวขึ้นไปร้องเพลงต่อค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆงานนี้มันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเทศกาลเทศกาลอาหารแล้วก็เครื่องดื่มปกติเราอะชอบ
คือ ค่ะเป็นเป็นเป็นงานที่รวมเป็นแบบ the best เกี่ยวกับร้านอาหารโรงแรมหรือบาร์อย่างเงี้ยนะคะ ทั่วเอเชียนะคะเขาก็มาแจกรางวัลกัน แล้วเราก็ตื่นเต้นได้มาเพราะว่าเอาจริงๆเขาก็มีเชฟเก่งๆมาทำอาหารแบบมันเป็นการศูนย์รวมไลฟ์สไตล์แบบ luxury ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็มีเชฟมาทำอาหารด้วยได้ชิมบ้างหรือยั่งคะ
ใช ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ไปร้องเพลงมาค่ะ
ปกติไลฟ์สไตล์เราแบบชื่นชอบในเรื่องของการกินอะไรอย่างงี้ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ วิส่วนตัววีเป็นคนชอบกิน
อืม
แล้วก็ชอบเที่ยวใช้คำนี้
อ่า ก็แปลว่าอย่างนี้ก็มีแบบอย่างเช่นเวลาไปกินแล้วก็ต้องเลือกร้านที่เป็นแบบยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ปกติใช่ไหมคะวีวีว่าวีเป็นคนกินหลายหลายหลายสไตล์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีแบบ เป็นการแบบเหมือนเวลาทำงานเหนื่อยๆแล้วให้รางวัลตัวเองบ้างกับการไปกินแบบอาหารที่มัน luxury ขึ้นมาหน่อย แล้วมันรสชาติมัน complex และพิถีพิถันอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เราก็ชื่นชอบ แล้วก็เอาจริงๆเราก็โตมากับอาหารที่แบบฝรั่งอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การได้เห็นอาหารไทยหรืออาหารต่างๆ cuisine ในในหลาย ๆ ชาติเนี่ยมาทำเป็นแบบ fine dining หลาย ๆ อย่างมันก็แบบเป็นสิ่งที่น่าทึ่งเพราะว่าเราก็ประทับใจความฝีมือของเชฟอะเนาะที่เขาแบบ create เพราะสุดท้ายแล้วเราเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้ววีก็มองว่าเชฟก็เป็นศิลปินเหมือนกันเขาก็เลยแบบ create เมนูต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้น Tatler รวมสิ่งนี้ไว้ด้วยกันค่ะ
อย่างนี้พอเราแบบมีเชฟดังๆในใจบางทีเราก็ตามไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างวันนี้เป็นเชฟต้นอย่างเงี้ย
อืม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เจอหลังเวทีเมื่อกี้เขาทำงานกันอยู่เท่มากเลยค่ะ
ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชิมค่ะใช่ค่ะ
แค่เจอเฉยๆอะไรอย่างนี้ อ่ะอยากให้มีฝากงานดีๆแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ Tatler ในวันนี้เป็น Best of Asia นะคะ ก็จะเป็นที่รวมโรงแรมที่ดีๆ ร้านอาหารดีๆ บาร์ดีๆ ทั่วเอเชียไว้ด้วยกันนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนแหล่ง Luxury แหล่งเขาเรียกไลฟ์สไตล์ดีๆเนี่ย ลองมาติดตามกันได้ที่ Tatler ค่ะ
อ่ะอย่างเราอย่างเราล่ะคะสมมติว่าเฮ้ยเวลาเราไปร้องเพลงที่แบบเป็นร้านที่ดีๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
feel มันได้ยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะปกติใช่ไหมคะ อย่างวันนี้เราก็จะรู้ว่าอ่ะวันนี้เราจะติด glam นิดนึงใช่ไหมชุดเราสวยเราแบบพี่พัชรามาอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็จะปกติเราเป็นคนสะดิดสะดิ้งนิดนึงเราก็จะต้องสำรวมนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายเราก็เป็นตัวเองค่ะจริง
อืม
ๆ แล้วก็มีความสนุกอยู่ แล้วก็มีความตื่นเต้นที่ได้มางานดีๆ แบบนี้ แล้วก็บรรยากาศมันก็เป็นบรรยากาศที่ที่เขาเรียกมันมันหรูหรานะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันสบายๆแล้วทุกคนก็มาชิลๆแล้วมา enjoy อาหารดีๆด้วยกันค่ะ แล้วก็มาใช้เวลาดีๆด้วยกัน
อย่างชุดที่เราเลือกใส่มางานวันนี้อ่ะ
ค่ะ
ยังไงคะ
พี่พัชราค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ในเมื่อเขาเนี่ย Tatler Asia เขามีหลายที่ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เขาเลือกที่จะมา
ค่ะ
host ที่ไทย เราก็เลยมีธีมแบบว่า แต่งตัวติดไทยนิดนึง มีสบายอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาขออนุญาตอัปเดตผลงานเพลงล่าสุดหน่อย
ค่ะ ผลงานเพลงล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็มีเพลงที่น่าจะติดหูกันประมาณหนึ่งทั่วบ้านทั่วเมืองประกอบละครหนึ่งในร้อยนะคะ
ค่ะ อืม
เพลงปัญหาของฉันนะคะ เขียนโดยพี่หนึ่งณรงค์วิทย์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเพลงประกอบซีรีส์จาก Netflix ชื่อเพลงว่าความทรงจำนะคะ ไปฟังกันได้ประกอบเรื่องอยากกลับบ้านค่ะ แล้วก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มนะคะ
อ๋อ
<laughs> ชื่ออัลบั้มว่า Call Me Dramatic ค่ะ ไปฟังกันได้ ค่ะ
ก็คือเป็นอัลบั้มเต็ม
เป็น อี พี ค่ะ เป็นอัลบั้มสั้นใช่ค่ะ
เอาเป็นอี พี ค่ะก็คือปล่อยเรื่อย
ปล่อยเรื่อยๆ เรารักเสียงเพลงเราก็ทำก็ร้อง
ๆตอนนี้ปล่อยมากี่เพลงแล้วคะ
ปล่อยเต็มๆ อี พี ก็เอ่อเจ็ดเพลงค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เพลงประกอบอีกสองเพลง โอ๊ย แล้วเดี๋ยวจะมีซีรีส์ Netflix ออกมาด้วยนะคะ
ค่ะแต่จริง
ชื่อว่าอนาคตนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะสี่ธันวา
แต่จริงเพลงประกอบละครที่เราร้องหลายคนชอบมากแล้วก็เหมือนอินตามเพราะทั้งตัวนักแสดงด้วยแล้วก็เพลงที่อินกับตัวนักแสดงด้วยเรารู้สึกไงคะ
ค่ะ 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 รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่าเข้าใจเลยว่าทำไมคนจะอินละครเรื่องนี้ เพราะว่า เออพี่ยาย่าแล้วก็เอ่อต่อเล่นไว้ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมันเขินนะ เข้าใจเลยว่าคนจะแบบ
แล้วเพลงมันพาไปฟินอีกอะอะไรอย่างเงี้ย
รักใช่ แล้วมันเลยมันเลยทำให้พอเพลงเราอยู่ตรงนั้น แล้วมันประกอบไปด้วยกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจที่คนชอบเพลงค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีคนเลือกใช้แผ่นเสียงเราในการแบบทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
เยอะมาก
ส่วนตัววีดีใจวีคือวีดูแล้ววีก็จะเพลินๆพอได้แบบเห็นขนาดเพื่อนตัวเองยังเล่นแผ่นเสียงตัวเองมันก็ภูมิใจนะมันก็แบบอืมแน่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเพลงไปอยู่ใน moment ดีๆของเขา แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ประทับใจคือเวลาได้เห็นแบบ เด็กรุ่นใหม่ๆร้องเพลง cover ของเรา แล้วแบบมันมีคนเก่งๆเยอะมากๆร้องเพลงเพราะแล้วแบบปกติเราร้องไว้เป็นเวอร์ชันประมาณนี้ แต่ได้เห็นคนเอาไป
ค่ะ
cover แล้วร้องเป็นสไตล์ตัวเองเนี่ยเราก็รู้สึกแบบ
แต่ว่าเราเข้าไปส่องตลอดเข้าไปดูตลอด
ว้าวใช่เราไปส่องเรื่อยๆใช่ค่ะ
ค่ะมีบางอันไหนที่ชอบก็ repost เอาอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้นก็ไปคอมเมนต์ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเราชอบนะ ให้เขารู้ว่าเราเห็นค่ะ
ค่ะอ่าแล้วอย่างความหวานของเราล่ะคะคือเพลงก็หวานอะไรอย่างนี้แล้วแล้วเรื่องความหวานของเราล่ะคะสิ้นปีจะมีแผนไปเที่ยวไหนกัน
ค่ะ สิ้นปีทำงานค่ะ <laughs> ช่วงปลายปีเนาะศิลปินก็จะต้องรับคอนเสิร์ตนิดนึงอะไรแบบนั้นใช่ค่ะ
ทำงานทั้งคู่ทำงานทั้งคู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็แปลว่ายังไม่มีการพูดคุยเฮ้ยจะไป เที่ยวไหนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีมีหลังปีใหม่เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวกันค่ะกับครอบครัว
คือให้รางวัลชีวิตอะไรอย่างนี้
ใช่ไปพักผ่อนบ้างก็ทำงานกันมาเหนื่อยแล้วก็ก็ต้องไปพักผ่อนนิดหน่อย
ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามได้ไหมครับไปประเทศไหนอะไรเงี้ย
ไปเอ่อไปนอร์เวย์ค่ะ
เอ่อก็คือแบบว่าขอลุยงานช่วงปีใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพักหลังปีใหม่ทีเดียวเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ไปกันกับครอบครัวเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปประเทศนี้คะ
คุณแม่อยากดูแสงเหนือ
อื
ใช่
ม
ค่ะ
ก็คือเตรียมไว้หมดแล้ว
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะข่าวดีอะไรได้พักผ่อนเนี่ยแหละค่ะข่าวดี ค่ะ
แบบว่าชอบ feel อะไรที่มันแบบโรแมนติกหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ไปโรแมนติกนะไปไปเป็นครอบครัวนะไปกันแบบหลายคนค่ะใช่ค่ะ
ไม่อยากให้วี recap ว่าปีนี้มันมีอะไรที่ทำให้วีรู้สึกว่าเอ้ยดีใจจังเลยที่มันแบบเรามาถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะก็ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกมากๆเลยนะแบบตลอด สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาวีรู้สึกวีดีใจที่วีได้ปล่อยอัลบั้ม Call Me Dramatic ออกไปมันเป็นแบบ มันเหมือนมันเป็นผลงานก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งของเราที่ช่วงหนึ่งที่เราทำแล้วเราได้พรั่งพรูมันออกไปก็หวังว่าคนจะชอบกันแล้วก็ปีนี้เหมือนเป็นปีที่ได้เดินทางเยอะมากๆค่ะอย่างแบบตั้งแต่เดือนสิงหามาคือ ไปเขาเรียกว่าไปเล่นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงต่างประเทศฉ่ำมากมีไปแบบ ไปตั้งแต่สิงคโปร์อินโด เอ่อ ล่าสุดไปเวียดนามไปลาวไปเล่น Summer Sonic ญี่ปุ่นมาซึ่งเดี๋ยว weekend นี้ที่จะถึงนี้ก็ไปเล่นงาน Clockenflap ที่ฮ่องกงด้วยก็เป็นแบบ festival ต่างประเทศอ่ะมันก็ก็หวังว่าเพลงเราจะเดินทางไปได้เรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
มัน fulfill ยังไงที่บอกเพลงเราสื่อสารไปถึงเขาคนในหลาย ๆ แบบเพลงที่สากลมาก
ค่ะ มัน fulfill ตรงที่ว่าคือ เหมือนเพลงพอมันเป็นเพลงที่เราทำแล้วเราก็แบบมีความสุขกับการทำอ่ะแล้วการที่เขารับเพลงของเราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้วแบบร้องเพลงเหล่านั้นกลับมาบางคนอาจจะยังไม่ได้ร้องได้ขนาดนั้นแต่เขา enjoy กับ moment นั้นกับเราวิรู้สึกมันเป็น magic moment ที่แบบคอนเสิร์ตไลฟ์มันแบบส่งกันไปส่งกันมา energy แบบนั้นนะคะ
เวลาเราเจอ inter fan แล้วแบบหลายๆคนแบบเขาชอบชื่นชอบเรายังไงคะ
ค่ะ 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 เขาก็เขาก็ เอาจริงๆพอเหมือนมันแปลกเหมือนกันนะเวลาวีไปเล่นโชว์ที่แบบอินเตอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
วีชัดมากว่าวีเป็นคนไทยค่ะเพราะวีพูดไปเรื่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ไม่เราพูดภาษาไทยรู้เรื่อง
พูดภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าแบบเป็นสไตล์เป็นคนไทยชัดเจนว่าพูดไปเรื่อยพูดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดวีก็ดีใจที่คน
เออภาษาอังกฤษ เออ
enjoy แบบดูออกว่าคน enjoy จริงๆแล้วก็หวังว่าแบบถ้ามันเป็นครั้งแรกๆที่เราได้เจอกันกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบยินดีทำความรู้จักกับเราอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำสิ่งนี้แล้วก็เขาก็รับเพลงของเราเข้าไปหลังจากนั้นเขาก็มาแบบติดตามหรือมาพิมพ์บอกว่าเฮ้ยฉันฟังเพลงเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากๆค่ะ
อย่างปีนี้มีผลงานที่พอใจแล้วอย่างปีหน้าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆไหม
ต้องรอติดตามค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
จะมีคอนเสิร์ตให้แบบแฟนๆได้แบบดูให้ได้เสพอะไรไหมอะวี
ต้องรอติดตามแต่ว่ามีมีโปรเจกต์ใหญ่ๆแน่นอนค่ะ
อ่
ก็
ใช่
า
คือหลังจากไปพักผ่อนกลับมาลุยโปรเจกต์ใหญ่เลย
ถูกต้องค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ความปีใหม่
อวยพรปีใหม่นะคะ